สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่อง เสี่ยอาร์ม JO1 official นะครับผมตอนนี้นะครับผม อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมนี่นะครับวันนี้ผมมากับเสี่ยนนท์นะครับนั่งรถมากับเสี่ยนนท์นะครับเสี่ยเอ็มนะครับผมสามสอนะครับผมแล้วก็มากับซอบีด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับนี่พ่อกรรชัยก็มาถึงเรียบร้อยนะครับแล้วก็เสี่ยนนท์นะครับผม ตอนนี้ครับมีประมาณนี้นะครับผมที่กำลังรอนะครับผม นี่ นี่ครับผมเสี่ยเอ็ม
สวัสดีครับ จุงกะ สวัสดีครี่ับ
เน ยจวดจวดครับผม
ชวด เออ
ครับผมได้ครับผมจะไป ก็ตอนนี้นะครับผมได้เช็คดูในแอปนะครับอีลาตอนนี้ถึงที่เวียดนามนะครับเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวใกล้จะเข้าประเทศไทยแล้วนะครับผม อียังนี่บันนี้ <laughs> ไปถามหาเนี่ยถามหาถามหาอ่า
เดี๋ยวสิพาทุกคนไป
ถามหาบอสโจอิงนี่
หาบอโจงอิงกัน
อ่านี่นี่นี่เราไปถามคนนี้
นะครับ
นี่ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลไอ้บอสโจอุงอิง
เอ้ลูก
บอสโจอุงอิงอยู่ไหนอยู่ไหน
พูดจัก เห็นเห็นบอสโจกับอุ๋งอิงไหม
เห็นบอสโจกับอุงอิงไหมครับ บอสโจ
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 เพชรบ้านแพง อ๋อ gate one
อ๋อ เห็นเปล่า
อ๋อ gate one โอเค thank you
โอเค
thank you
นี่ไง
แท็กว่า
แท็กแท็ก
แท็กแท็กคิดมีไฟ
ทีวีไฟ เออ
เราไปข้างล่างครับ
มวนมวนแล้วเป็นอ่ะ
มีแฮง มีแฮงแล้วเดี๋ยวพ่อได้ยิน
ร้านอาหารอยู่ชั้นใต้ดินนั่นปะ
เอาสติดินจะบุดลงไปจังไหนล่ะครับ
เฮ้ยเจ็บหัวเลย
โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้ เอฟ ซี เริ่มกลับมาจากญี่ปุ่นแล้ว
แมน
เบิ่งจากยอดวิว เอฟ ซี มาจากญี่ปุ่นพร้อมกันครับพ่อโจงอิง
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วครับ
แต่ว่าเอฟ ซี มาฮอดก่อนพ่อโจงอิง
ใช่ ไหน
บี บี เอาบี บีเฮ็ดจังซี่กับพี่ บีทำไมทำอย่างนี้กับพี่
ถ้าใส่แว่นนี่ใจ เรียบร้อยกำลังไปหาอะไรกินนะครับผม
เอามาถึง
ได้อันนั้นมาฝากไหม นกเหยี่ยวตัวบักใหญ่มาฝาก
พ่อกันชัยฝันนะครับ ปืด
ได้นกเหยี่ยวเป็นเลขศูนย์เก่าอีกไหม
นั่นศูนย์เก้า
มานั่นนั่น
นั่นนาน
อีหลีว่ะ
ไอ้พี่บีฝันใช่ไหม
นั่น
ฝันฝันสองคืนแล้วนะอีก
ใช่ มีฝันว่าอุงอิงว่าปลูกแม่แม่แม่ว่าซั่นมาเอิ้นย่านบ่มารับหรอวะ
หรือนาง หรือนางมาจริงๆโอ้
เออยาโนมา
เออ
โหคนลุก เฮ้ยหัวดังแมวแถบ
เอา
เฮ้ย
คนลุกคนลุกเลขผมอ่ะ เอาละ
ชั้นใต้ดินก็ต้องลง
เลขเล่ามันนี่เลขเล่าหรอไหม
แม่นบ่
ว่าสื่อแม่หรอกสื่อบอกเพื่อ
ไม่ออกกันตรงๆนะผม
ครับตอนนี้ก็
ผมมามักครับเลข
กำลังนะครับผม ไปหาอะไรซิแตกนะครับ
เอาเอามันขึ้นแล้วลงเนี่ย
<laughs> หาอะไรกินนะครับนี่ พ่อกันใช่นะครับซอบีเสียนนท์เสียเอ็มนะครับผม ปื๊ดมีอาหารญี่ปุ่นพร้อม นะครับ
ถ้าชั้นนี้นะของเนี่ยคือราคาปกติเราจะไปซื้อชั้นไหน ขึ้นไปสิเรียวไปดิ
โอ้อันนี้ราคาไม่แพงดิ
อันนี้ก็คือปกติไงราคา
โอ้นี่ไงอาหารญี่ปุ่น โอ้จัดเด่น เอ่อ ขายจังได้ ขาย <laughs> หวานชิ้นเท่าไหร่ครับ อืมโอเคโอเคงั้นเอาไข่หวาน ห้า นะครับผมนี่จัดอาหารญี่ปุ่นนะครับ สแกนจ่ายได้ปะ
ให้บัตรอย่างเดียวนะคะ
อ๋อแลกก่อนโอเคครับผม นี่ครับป๊าดอ่ารู้จักบอสโจกับอุ๋งอิงไหมครับ
ไม่
อ๋อเห็นเห็นไหมเห็นบอสโจกับอุ๋งอิงไหมครับ <laughs> โอเคครับนี่ได้ของญี่ปุ่นแล้วนะครับเปิด แม่ค้าจัดให้นะครับ
สองร้อยยี่สิบห้านะคะ
ครับขอบคุณครับ นี่ครับเรียบร้อยได้ของญี่ปุ่นนะครับมารับคนมาจากญี่ปุ่นก็ต้องกินของญี่ปุ่นนะครับผม พ่อกันชัย
อะไร
อาหารญี่ปุ่น
อุ้ยอะไรอีก
ลอง
ข้าวหลามบอก
ใช่ข้าวหลาม
อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวก่อน
เอานั่งนั่งนั่ง ไปนั่งข้างนั้นเนี่ย
เซนอนครับ
คือ สมัครก็เลยโอเค
ชอบ สมัครดู
คือ
คือคืออื้อบ่
คือ
<laughs> ซูชิซูชิ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ครับ
ปีหน้าไปไหมยุโรป
เจ็บบ่ครับ
สุดๆ เดี๋ยวไปเบิ้งเมื่อนั้น
นี่
ซูชิร้านข้างหน้าปะ
ใช่ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ซูชิ เอ่อ
กินซูชิเรียกว่าภาษาญี่ปุ่นก็เด็กญี่ปุ่น
อ่าเนี่ยลองสักคำด้วย
อิซึมิ
<laughs>
เสียง
มีแต่มีแต่คนมองไหม ครับ พี่ครับเอ่อรู้จักบอสโจไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
<laughs>
เพิ่งมาอยู่ค่ะ
อ๋อ
มันไปอยู่เอ้า
<laughs> คือรู้เอาคือรู้เพื่อนไปอยู่
พี่ฝากเก็บไว้ด้วยนะ
รู้จักรู้จักองค์อิงไหม นายกอะครับ นายกอะ
อันอันนี้
เอา
ถามไปนั่น
อ่ะรู้จักองค์อิงปะ
ที่ถามหาแมงบอก
<laughs>
เหลือหลาย เอ้ยซื้อน้ำเปล่ามาน้ำเด้อ
นี่ครับผมครับ พ่อกันใช่ครับ พ่อ พ่อ
อืมนิสัยบ่ดี หัวดัง
บอกให้ใจฟังเนี้ย
เออ
ติดรีบอยู่เดี๋ยวไป
<laughs>
พี่ติดรีบอยู่ใส่
ติดลิฟต์
ไปนอนบ้านเซโนโน
ใช่ครับแล้วประเด็นคือจำห้องไม่ได้ไหม พ่อไอ้พี่นาไปยุโรปบ่
ไม่ชวนก็จะไปอยู่แล้ว
เออเออเออ
เอาจริงๆไปอยู่แล้วได้พี่น่ะ เพราะว่าอาเขาอยู่นอร์เวย์เราสิเดินเรื่องเรื่องให้ไหม
ครับผม ปาด
แต่ว่าถ้าไปเป็นทีมงานก็ไปเป็นทีมงาน
เออ
ให้ไปน้ำนี่ด้วยจ้า
ซอบีครับฟังไปด้วย
เอาไปเที่ยวเนาะเสี่ยอามเนาะ
ไปครับไป ไปครับไปครับไปครับ
แต่ว่าถ้ามีทีมงานไปก็ไปกับทีมงานไง
ครับผม อืม
ได้ครับ แจ้งค่าตั๋วให้ได้ด้วยจ้า
ระวังแขวอย่าบอกไรระวังแขวปลอมเฮียน่ะ
<laughs>
แห้งเข่ามากเลยเนี่ย
แต่
ด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้เขากับบ้านเนี่ยมีไผเห็นบอสโจเด้
แม่น
แต่ก่อนหน้านี้เขาไปตามหา โอ้เดี๋ยวเขาต้องไปตามหาเพิ่ม
<laughs> แมน
เออโอ้เห็นบ่เนาะ
เอ้าเป็นนอนเป็นใส่นอนนี่
ว่าไปตามหาบอสโจบ่
อ๋อซื้อแกบอกว่าซูชิอร่อยมากว่ะ อ่ะซูชิอร่อยมากเดี๋ยวไปซื้อลาบก่อนมากัน <laughs> เดี๋ยวซูชิข้างหน้าครับ
ไล่สดคนคนคนไหลที่พ่อเจ็ดพัน
โอ
อื้ ม
คนเบิ่งหลาย
โอเคครับก็เดี๋ยว
สามสิบนาทีบ่ครับไลฟ์สด
รอนะครับตอนนี้อีหลาก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับอีกแป๊บเดียวนะครับผม
ผมรู้แล้ว
เจ้าได้สุดตลอดว่าคนติดเจ้าเรา
แม่
ก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม
มาแต่ไหลกับปุ๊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 บอ่านน้ำของเบิ่งน้ำ
ไว้ด้วยนะครับคลิปจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผม
บัดนี้ ประชาสัมพันธ์หน่อย
ครับผม
แจ้งข่าวหน่อย ตอนนี้อ่าวันเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหก
ครับ
ถึงยี่สิบ เราจะไลฟ์ล้านดวงใจให้กับอุ๋งอิ๋ง
อ่าร้านดวงใจ
อ่าเริ่มหกสิบหกถึงยี่สิบนะครับตอนนี้ขาดอยู่สามแสนกว่าดวงใจ
ครับผม
โอ
ปื
สามแสน้กว่าดวงใจ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะถึงล้าน
๊ด
ตอนนี้เราได้หกแสนกว่าดวงใจแล้ว
ปื๊ด
เหลืออีกสามแสนกว่าเรามาร่วมด้วยช่วยกันคือผมจะล้างบัญชีทั้งหมดเลยใครโอนมาไม่ต้องอ่านห้าบาทสิบบาท
ครับ ครับ
อ่าให้มันถึงล้านดวงใจ
ครับผม
เอฟ ซี พลังเงียบมอบให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง
น่าน น่าน
สิบหกถึงยี่สิบเตรียมถล่มเลยครับ
เตรียมเตรียมแน่นอนเตรียมถล่มครับโอเคพอกันชัยเนาะ
เตรียมถล่มเลย อืมเหลืออีกสามแสนสามแสนสามแสนแปด
ครับอันนี้สายสาย อันนี้สายพ่อกันชัยแมันบ่
หมื่น เฉพาะ เอฟ ซีพลังเงียบช่องช่องพ่อช่องเดียว
เออเฉพาะเอฟ ซีพลังเงียบ ช่องพ่อกันชัยลำเพลิน
โอ้โคตรโหดเลย
แอน
นะครับ
ตอนนี้มันได้หกแสนกว่าดวงใจแล้ว
กันชัยวิไล ครับผม
หกแสนประมาณหกแสนสอง
เปิ
ได้อีกสามแสนกว่าถึงไหม
ด
ห้าวันสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบห้าวัน
ครับเดี๋ยวอันนี้จะไลฟ์รัวเลย
ไลฟ์ไลฟ์แบบไม่ต้องอ่านว่าใครโอนมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คือพ่อจะล้างบัญชีแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่าเดี๋ยว จัดเลยแล้วให้ดู
ดูตามยอดเลย
อ่าน
ดูยอดรวมทีเดียวเลย
มาสร้าง ปรากฏการณ์อีกรอบ
สร้างปรากฏการณ์อีกรอบหนึ่งปีหนึ่งเราจะมีครั้งหนึ่ง
อ่า ใช่ครับใช่ครับปีหนึ่ง
อ่า ไม่ต้องบอกว่า เจ บี ห้าร้อย
อ่า
เสี่ยอาร์มสองร้อยเราจะไม่อ่านบางคนอยากให้สิบบาทห้าบาทก็ไม่กล้าใช่ไหมล่ะเอออันนี้มาเลย
ครับ อ่าใช่ อ่าครับ
เราจะรวมยอด
มาสร้างปรากฏการณ์กัน
เรา
อ่า
ด้วยกันอ่า
จะรวมยอดกันทีเดียวหลังจาก
คือแล้วแล้วแต่พี่น้องให้ใจเนาะ
เราจะไลฟ์วันละ วันละชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเรามา
ครับ
สรุปยอดชั่วโมงหนึ่งเรามาสรุปยอดอย่างเงี้ย
ครับนานนาน
อ่าฝาก
ห้าวัน
ห้าวันสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นานโอเคครับ
เหลืออีกสามแสนแปดหมื่นกว่าดวงใจ
ปื๊ด
ใกล้แล้วใกล้แล้วถึงแน่นอน
โอเค โอเคครับผม
ขอให้ล้านแตก
ร้านแตกแน่นอนครับผม
เดี๋ยวผมสงสัยสิได้
นี่ยังนี่ครับ
เอ้า
เสี่ยนนท์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
สีเขียวไปสีเขียว
ไม่ใช่ละ เสียเสีย
เบื้องหนังเอวีหลายคน
<laughs> นะครับนี่
เดี๋ยวทำหน้าปกแป๊บนึง
ของฝากจากญี่ปุ่นวะจานเออโอเคพี่น้องก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเดี๋ยวรอ
ที่หลาเฮา
อ่ารออีหลามาเนาะนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ